สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเด้อครับผมต้อนรับเข้าสู่ ช่องที่จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับบอนเกี่ยวกับไม้มงคลไม้ด่างทุกชนิดเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่ผมเน้นๆบ่อยๆก็คือจะเป็นต้นบอนเพราะว่า ต้นบอนกระดาษด่างหรือว่าต้นบอนอะโลคาเซีย ที่ปลูกอยู่นี่ส่วนมากคนจะให้ความสนใจเพราะว่าเป็นความนิยมและความต้องการของคนทั่วไปเนาะพี่น้องที่จะปลูกเลี้ยงหาไว้สำหรับวันนี้ จะพามาชม ไข่บอนกระดาษด่าง แต่ว่าต้นนี้เพิ่นจะเป็นต้นรุ่นครับผมมาจากแม่ด่างแต่ว่าเป็นสายรุ่นเนาะพี่น้อง คือ เป็นต้นเขียวแต่ว่ามีเชื้อด่างแต่ว่าอันนี้ผมทำการผ่าตาแล้วก็มาวางคอไว้ แต่ ที่สำคัญครับผม วันนี้พา มุดป่าบอนมาเบิ่งไข่ บอน เนาะพี่น้อง จะมาบอกเทคนิคดีๆไปนำครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่จะมา เปิด เผยให้เบิ่งไปนำกันเลยครับผมนี่ครับ สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นนั่นก็ อาจจะเห็นก่อนล่วงหน้านี่เนาะเพราะว่าผมอัปเดตลงเรื่อยครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับแทรกขึ้นทางต้นตรงนั้นครับผม แล้วอีกใบหนึ่งครับผมก่อนที่จะมาอธิบายรายละเอียดนั่นเราไปรับชมก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นไข่ตรงนั้นบ่ครับผม นี่ครับ เริ่มกลมแล้วพี่น้อง ถ้าเริ่มกลมแล้วก็ อีกสักพักเราก็สามารถเอาไปอบ เพื่อรุ่นต่อได้แล้วพี่น้อง รุ่นด่างเนาะพี่น้อง เพราะว่า ต้นที่เพิ่นเป็นลักษณะต้นแม่เขียวลักษณะซี่ เพิ่นจะให้ กับไข่เพิ่นครับผมพี่น้องเพราะว่า อันนี้ที่ผมผ่าตามาเลี้ยงไว้แล้ว ปรากฏว่ายังบ่ทันมีต้นด่างอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าเพิ่นออกไข่เร็วครับผมกินเงาเพิ่นเนาะเพิ่นจะออกไข่เร็วเพราะว่าเพิ่นอาจจะมีเชื้อ ครับไข่เพิ่นเพิ่นอาจจะมีเชื้อของ การเพาะตัวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับก้านเพิ่นครับผมเห็นก้านมันบ่ครับผมก้านไข่ครับผมนี่ครับ ครับวันนี้มามุดดงบอนครับผมนี่ครับ ซึ่งต้นนี้ก็เป็นต้นที่มีเชื้อด่างเนาะพี่น้อง เราต้องมารุ่น จากไข่เพิ่นนี่แล้วครับผมเดี๋ยวถ้าเพิ่นกลมๆแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาไปเพาะให้เบิ่งเลยครับผมต้นนี้ ผมจะทำการเพาะและแยกคลิปออกไปต่างหากเลยพี่น้องแต่ว่าที่สำคัญถ้ามันงอกออกมาแบบนี้เรา ปกสแฟกน้ำมอดไว้เด้อพี่น้อง นี่ครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นเพิ่นไว้พี่น้อง เราจะปล่อยให้เพิ่นแห้งๆแบบวางไว้เฉยๆพี่น้อง เราจะเอาสแฟกน้ำมอดหรือว่า ขุยมะพร้าวซับหรือว่าอย่างก็ได้ครับผมที่มันรักษาความชุ่มชื้นได้ดีครับผม ปกไว้ลักษณะนี้ครับผม แต่ว่ากระบอกเมนทุกต้นเด้ครับผมที่จะงอกไข่เร็วปานนี้ครับผม แต่ว่าก็มีบางต้นที่สมบูรณ์นะงอกคือกันครับผม เนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพามาให้เบิ่ง ใบเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ผมผ่าไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับผมพี่น้อง ผ่าแล้วก็วางไว้หวังว่าจะรุ่นจาก ตาเงาให้เพิ่นออกมาด่างโอ้เพิ่นมีต้นเขียวต้นแม่เขียว ผ่าเงาเพิ่นนั่น ก็ยังบ่สามารถที่จะ กลายออกไปเป็นต้นด่างได้พี่น้องที่ผมสังเกตเบิ่งอันนี้บ่แม่นธรรมดาได้ครับหลายต้นอยู่เด้ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ครับผมเป็นพุ่มใหญ่ดงใหญ่เลยครับผมนี่ครับ เรามายืนงงในดงบอนเลยล่ะพี่น้องเพราะว่ามันมันหลายต้นเนาะพี่น้องถ้ามุดเข้าไปนี่ก็คือหลงเลยล่ะครับผมอันนี้ประมาณ ห้าสิบเซนได้แล้วเด้ครับผมพี่น้อง นี่จุดสังเกตว่า จะเป็นเสื้อด่างบ่นี่คือจุดสังเกตแรกที่ผมให้เบิ่งครับผมพี่น้องนี่ครับ ตรงบริเวณกระดูกเพิ่นเห็นบ่ครับผมมันจะมีสีทองเคลือบอยู่ครับผมนี่ครับสีทองเคลือบอยู่ บริเวณที่ เป็นใบเพิ่นครับผมกระดูกเพิ่นครับผม นะครับผมแต่ว่ามีต้นนี้ที่เป็นกระดูก หรือว่าใบเพิ่นออกทองหลายครับผมพี่น้องนี่ครับอันนี้คือเป็นเชื้อด่างของเพิ่นได้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นนึง ที่โมเมนชินตาตัวนี้แต่ว่าผมแยกหน่อออกมาแล้วเกิดไข่ครับผม นี่ครับนำเสนอเลยครับผมพอนำเสนอ เพื่อเป็นการศึกษาเนาะเพื่อผู้คนมีมีคนสนใจถามผมประจำก็คือ เราเลี้ยงกี่เดือนจะได้ไข่เพิ่นวะเพิ่นถามบ่อยๆเลยครับผมพี่น้องจะมาเฉลยในคลิปนี้เลยครับผม ผมบอกได้เลยครับการสร้างไข่นั้นเริ่มตั้งแต่เดือนเดือนแรกครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะบ่มีไข่หลายพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ ไข่เพิ่นครับผมแทงออกมาบริเวณเงานี่ครับผม นี่ครับจะเห็นราก เงาตรงนี้บ่ครับผม นี่ครับ อันนี้คือเทคนิคเฉพาะ สูตรของผมครับผมถ้าผู้ใดจะเอาไปใช้ก็ บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง อยากให้ทุกท่านได้ศึกษาและก็ เอาไปใช้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นรายได้ของท่านเนาะถ้าผู้ใดทำได้ก็ คือยกสูตรให้ไป ใช้เองเลยครับผมนี่ครับ สูตรนี้บ่ต้องถมเงาหลายเพราะว่าถ้าถมเงาเลิกหลายออกซิเจน เข้าบ่ถึงครับผมจะมีการเจริญเจริญเติบโตของไข่ที่ช้าครับผม ถ้าอยู่ข้างล่างนั่นก็พยายามให้ดินมันโปร่งไว้พี่น้อง มีอหย่างที่ทำให้ดินโปร่งได้เราก็ใส่ลงไปพี่น้องแล้วแต่ ความถนัดของเราเนาะ สำหรับต้นใหญ่ๆซำนี้แล้วเราจะใส่เฟอร์ไลหินภูเขาไฟก็ได้พี่น้อง การปรุงดินเนาะพี่น้องถ้าต้นน้อยๆนั่นบ่แนะนำครับผม ถ้าเราชมแล้วก็ปกไว้คือเก่าครับผมเพื่อรักษาความชุ่มชื้นเนาะพี่น้อง นี่ครับ โผล่ปลายไว้นิดนึงครับผมเห็นป่ะครับผมตั้งหน่อยก็กลมแล้วก็สามารถเอาไปเพาะได้แล้วได้ครับผมพี่น้องต้นสำหรับไข่ใบนี้ครับผมถ้าผู้ใดจะเอาไปเพาะก็ได้แล้วแต่ว่าผมบอ อยากเสี่ยงครับผมพี่น้อง นี่ครับปกไว้ก่อนครับผมพี่น้องอย่าไปเฝ้าใจร้อนหลายครับผมอันนี้เพิ่ง เดือนเดียวเนาะครับผมผมปลูกแค่เดือนเดียว แต่ว่าเป็น ต้นเขียวสายรุ่นเด้อพี่น้อง ครับผมเป็นต้นเขียวสายรุ่น ด่างเล็กๆน้อยๆก็ บ่ว่ากันเนาะเพิ่นแข็งแรงครับโตเร็วครับผมตัวนี้เกือบถึงเม็ดแล้วครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งต้นแม่เพิ่นก็ รู้สึกว่ากำลังฟื้นโตเนาะพี่น้อง กำลังฟื้นโตนี่ครับไปเบิ่งต้นแม่เพิ่น นี่ครับ ด่างหาบดีดีเลยครับต้นแม่ก็ได้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เงาเขียวครับผมเพื่อเป็นการศึกษาเนาะส่วนมากจะบ่ค่อยมีคนมา ให้ความรู้ ด้านต้นเขียวปานใดครับผมมีแต่เอาสิ่งที่สวยงามมาผมก็เลยอยากนำเสนอที่แตกต่างออกไปครับผมพี่น้อง แล้วก็จุดสังเกต ซึ่งผมว่าต่อไปนั่นคนที่ปลูกบอนกระดาด่างนั่นจะมีแน่นอนครับผม ที่งอกไข่ออกมาแล้วก็ติดเขียวติดหยางออกมาจังซี่ครับผม มีแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่ของผมที่เป็นต้นเขียวอีกต้นนึงครับผม นี่ต้นนี้เลยครับผมที่ผมทำการพาเงาครับผมเพิ่งกำลังฟื้นตัวเนาะพี่น้อง ผมจะทำการพาเงาพิสูจน์เบิ่งว่าเพิ่นจะด่างบ่ที่จริงแล้วจากตาหนอ ที่ต้นเขียวนั่น ผ่าไปเสร็จแล้วเพิ่นบ่ด่างเลยพี่น้อง แต่ว่า ที่ได้ด่างก็คือจากลูกเพิ่นครับผมนี่ครับผม การที่จะดูว่ามีเชื้อด่างบ่ นี่ครับผมการที่จะดูว่ามีเชื้อด่างบ่เราก็จะมาเบิ่งตรงใบเพิ่นนี่แหละครับผมเห็นบ่ครับผมเชื้อด่างเพิ่นครับผม นี่ครับ ตรงนี้ครับผมเห็นบ่ครับเชื้อด่างเพิ่นครับผม นี่ต้องมีด้วยครับผมต้องมีเล็กๆน้อยๆถึง ต้องมีเป็นชุดเล็กๆน้อยๆให้ได้สังพอสังเกตครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ให้พอได้พอสังเกตได้เห็น ลวดลายเพิ่นมั่งครับผมบ่แม่นว่าจะเป็นเขียวปึ๊ดซะทีเดียวครับผมพี่น้อง นี่ครับตรงกระดูกตรงก้านเพิ่นครับผมเห็นบ่ครับ จะมีสีทองปะอยู่ครับผมนี่ครับ ต้นนี้บ่ธรรมดาเลยครับผมสูงเมตรกว่าเลยครับผมตอนนี้ นี่ครับ ต้นเขียวมีเชื้อด่างครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกต้นนึงครับผมที่เป็นมีเชื้อด่างออกมาแล้วครับผม เห็นบ่ครับ เนี่ย ไล่ลงมาครับผมพี่น้อง ไล่ลงมาจะเห็นเห็นเคลือบสีทองอยู่บ่ครับผมเคลือบบริเวณ กระดูกเพิ่นเนาะพี่น้องเขาห้องกระดูกเนาะพี่น้องใบเพิ่นครับผม เราต้องรุ่นไป จนถึงอัน ยอดเพิ่นบ่ได้ครับผมยอดรุ่นไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องสายรุ่น บางทีอาจถึงไข่เพิ่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งออดิฟต้นนี้ครับผมออดิฟต้นนี้ เพิ่น เริ่มรุ่นรุ่นด่างได้แล้วครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับนี่ครับ อันนี้ เป็นออดิฟครับผมออดิฟที่เป็น สายรุ่นครับผมนี่ครับออดิฟสายรุ่นจะเป็นลักษณะซี่ครับผม เห็นป่ะครับมันจะมีเชื้อด่าง มันจะเป็นสีอีกสีหนึ่งเลื่อนไปครับผมนี่ครับผมเห็นป่ะครับเป็นสีจางๆไปครับผม อันนี้ผมเอามารุ่นไว้ครับผมพี่น้อง ซึ่งน้อยๆนี่ก็ออกหน่อได้พี่น้องนี่ครับ เห็นป่ะครับ เผื่อๆอาจจะมีไข่ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเคลียร์เบิ่งเด้อพี่น้อง เอามีอีหลีบ่ครับเอามีอีหลีครับผมพี่น้อง <laughs> เห็นป่ะครับเพราะว่า สังเกตเบิ่งจากนี่ครับ สังเกตจากเพิ่นแท่งหน่อซี่แล้วครับผมนี่ครับ ออดิฟรุ่นเด้อครับผมบ่แม่นออดิฟด่างนะครับผมตัวนี้ ผมจะเข้าใจสายรุ่นนะครับผมพี่น้องนี่ครับมีไข่อีหลีครับผม เดี๋ยวสักพักผมก็จะเอาไข่ตัวนี้แหละครับผมไปอบไว้หรือว่าปล่อยให้มันแทงเลยก็ได้ครับผมนี่ครับแทงขึ้นมาแล้วครับผม นี่ก็เป็น จุดสังเกตครับผมสำหรับสายรุ่นนี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบอนหวานผมเด้อครับผมที่ผมปลูกไว้ครับผมที่รุ่นดังก็คือ บอนหวานบอนนาเราบอนหวานบอนหวานบอนแกงเขาเนาะพี่น้อง ซึ่งแปลกอย่างนึงที่ผมปลูกไว้ก็คือสักพักมันมันด่างกันมาครับผมแต่ว่าด่างบ่หลายเด้อพี่น้องพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับนำเสนอเลยครับผมบอน อันนี้บอนแกงเด้อพี่น้องบอนแกงด่างพี่น้อง บอนแกงนี่ อันนี้ผมยังบ่ทำการแบ่งขายเพราะว่า ผมอยากเบิ่งสายพันธุ์ให้มันนิ่งก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นป้ายเล็กๆน้อยเองครับผม เพราะว่า ถ้าเราขายไปจะเกิดความบ่สบายใจเกิดรุ่นลูกเพิ่นออกมาอีกบ่ด่างลูกค้าก็จะว่าเราเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้อง เลี้ยงไว้ก่อนครับผมเลี้ยงไว้เองก่อน แปลกอย่างหนึ่งเด้พี่น้องเลี้ยงไปเลี้ยงมากระด่างก็มีครับผมอันนี้มาให้เบิ่งนำเสนอลักษณะ เป็นการรุ่นครับผมพี่น้องเป็นการรุ่นแล้วก็เป็นการศึกษาครับผมว่า ความด่างตามธรรมชาตินั่นก็มีอยู่จริงเนาะพี่น้องหรือว่าผู้ใดมีที่ด่างหลายๆนั่นก็ยินดีนำเด้อพี่น้อง ยินดีนำครับผมนี่ครับยอดยอดอ่อนเพิ่นเกิดขึ้นมาครับผมนี่ครับ อันนี้เพิ่นจะด่างแค่เล็กๆน้อยๆก็คือเป็นการ รุ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็เลยยังบ่ทำการขายออกไปครับผมพี่น้องเพราะว่ามัน ยังบ่ชัดเจนครับผมอันนี้ผมปลูกไว้ลงดินแบบให้เพิ่นเลื่อยไปเลยครับผมแต่ที่ผมซื้อมาที่แรกนะคือหมากลายเพิ่นนี่ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลวดลายปกติธรรมชาติของมันอยู่แล้วครับผมเมื่อเพิ่น โดนแสงยอดเพิ่นครับผมนี่ผมมักขึ้นเพิ่นเป็นพิเศษเลยครับผมนี่ครับ ปลูกไปปลูกมาด่างเฉยเลยพี่น้อง นี่ครับเห็นขึ้นเพิ่นบอกครับผม ลวดลายเพิ่นน่ะจัดจ้านครับผมผมเลยมักเป็นพิเศษครับผม บอนหวานบอนแกงเฮาอีกแล้วครับผมนี่ครับเห็นบ่ครับผมยอดอ่อนมันนี่จังซี่ครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับผม เวลาแก่ตัวไปแล้วลวดลายนี่ก็จะหายไปพี่น้อง แต่ที่สำคัญน่ะผม ปลูกไปปลูกมาเจอความด่างเพิ่นเลยล่ะอันนี้ลักษณะการงอกเพิ่นก็เป็นการแตกไหลกันมั่งซี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอีกใบหนึงคือความด่างของเพิ่นครับผมพี่น้อง ก็บ่แน่ดอกครับผมถ้า มีคนเข้ากลุ่มหลายๆแล้วก็อาจจะแจกก็ได้ครับผมแจกให้ไปรุ่นเอาเองครับผมนี่ครับ เพราะว่า ก็บ่ยังบ่กล้าขายเนาะถ้าต้นด่างสวยๆก็อาจจะกล้าขายอยู่แต่ว่านี่ ยังบ่ชัดเจนยังบ่แน่นอนครับผมพี่น้อง มีแต่ลวดลายมันนี่แหละครับผมที่ผมมักแต่ก่อนครับผมนี่ครับ ปลูกไปปลูกมา เกิดความด่างขึ้นก็เลย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ่ง ใบอื่นๆเบิ่งดูครับผม ใบอื่นๆนั่นก็ยังบ่มีความด่างดอกครับผมอันนี้คือลวดลายเพิ่นเนาะครับผมพี่น้องลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น คือบอน แกงบอนหวานเนาะพี่น้อง สำหรับคนชอบลวดลายเพิ่นก็มาปลูก ประดับหรือว่าปลูกแกงไว้ก็ได้พี่น้องปลูกไว้เพื่อทำการ ไว้ถ้ากินเนาะพี่น้อง นี่ครับ เอาเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ เอาพอสำนีพอได้เพลิดเพลินกับไม้ด่างไม้รุ่นพอสมควรแล้วครับผม ผมที่ผมนำเสนอไปนี่ก็ หวังว่าจะเป็นกำลังใจครับผมให้กับสายรุ่นเนาะคนที่รุ่นไม้ด่างครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วโปรดติดตามช่องร้อยเป็ดอีสานบ้านนาเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ